การรัฐประหารในประเทศเมียนมาเกิดขึ้นมานานกว่าหนึ่งเดือนแล้วนะครับแต่แทนที่บรรยากาศในประเทศจะคลี่คลายลงสถานการณ์นั้นกลับนองเลือดขึ้นทุกวันขณะเดียวกันวิกฤตที่เกิดขึ้นยังกลายเป็นวิกฤตการทูตที่ลามไปถึงเวทีขององค์การสหประชาชาติด้วยนะครับสำหรับวิกฤตการทูตที่เกิดขึ้นจุดเริ่มต้นต้องย้อนกลับไปครับเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์กับการที่เอกอัครราชทูตเมียนมาประจำสหประชาชาติก็คือเขาคนนี้นะครับนายจอโมตุนครับเขานั้นไปสร้างความฮือฮาให้กับทั่วโลกด้วยการ เนี่ยฮะทำสัญลักษณ์ชูสามนิ้วซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มผู้ชุมนุม
သူသာ အဓိကပါ
กลางที่ประชุมสมัชชาใหญ่ของ
အရေးတော်ပုံ
ยู เอ็น
အောင်ရ
และไม่ใช่แค่สัญลักษณ์เท่านั้นทูตคนนี้ยัง ใช้เวที
And thank you, Mister President.
ยูเอ็น ครับในการกล่าวเรียกว่าท้าทาย
Council Hluttaw,
กองทัพเมียนมาอย่างชัดเจน ครับประกาศไม่ยอมรับความ
C R P H, duly urged the United Nations, the United Nations Security Council,
ชอบธรรมของ การยึดอำนาจแล้วก็เรียกร้องให้ประชาคมโลก
and international
ร่วมกันประณามร่วมกันออกมาตรการลงโทษกดดันกองทัพเมียนมาอย่างรุนแรงที่สุดแน่นอนนะครับว่าพอคนที่เป็นถึงระดับทูตเนี่ยไปพูดจาแบบนี้ทางกองทัพเมียนมาโกรธครับโกรธจนควันออกหูหนึ่งวันถัดมาคือวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ก็มีการออกแถลงการเลยครับปลดทูตจอโมตุนออกจากตำแหน่งโดยบอกว่าเขาคนนี้เป็นคนที่ทรยศต่อประเทศชาติแต่กลายเป็นว่ามันยังไม่จบง่ายๆครับทูตจอโมตุนก็เคลื่อนไหวต่ออีกไม่กี่วันถัดมามีการออกเป็นจดหมายครับ ส่งไปถึงอย่างน้อยสามคนด้วยกันคนหนึ่งก็คือประธานของที่ประชุมใหญ่ ยู เอ็น คนที่สองก็คือเลขาธิการ ยู เอ็น นะครับนายอันโตนิโอกูเตเรสแล้วก็อีกคนหนึ่งคนที่สามคือนายแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศของ
More than at
สหรัฐ
any other time in my career,
โดยเป็นการยืนยันนะฮะว่า ตัวของเขาเนี่ยยังคงเป็นผู้แทน
maybe in my lifetime,
อันชอบธรรมของเมียนมา
distinction between domestic and foreign policy
ทุกประการแต่ว่าไม่ใช่แค่ทูตจอโมตุนคนเดียวครับที่ส่งจดหมายไปถึงใครหลายคนเพราะในขณะเดียวกันทางรัฐบาลทหารเมียนมาครับก็ได้มีการส่งเอกสารไปถึง
has simply fallen.
ยู เอ็น ด้วยแต่งตั้งอีกคนหนึ่งครับก็คือคนนี้นายทินหม่องนายนะครับเขาเป็นอัครราชทูตอยู่ที่ ยู เอ็น เนี่ยแหละครับก็คือเป็นรองของนายจอโมตุนก่อนหน้านี้ให้ขึ้นมาครับเป็นรักษาการทูตแทนเท่ากับว่าเมียนมาอาจจะมีทูตพร้อมกันสองคนในเวที ยู เอ็น ซึ่งเป็นไปไม่ได้ครับสุดท้ายต้องตัดสินว่าใครกันแน่ที่เป็นทูตตัวจริงอันนี้ยังไม่นับนะฮะอีกหนึ่งคนครับก็คือคนนี้ครับนายแพทย์สาสาคนนี้เป็นอดีตสสของพรรค เอ็น แอล ดี ของนางองซานซูจีนะครับคือถ้าไปดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นภายในเมียนมาครับนอกจากการยึดอำนาจแล้วอีกฝากฝั่งหนึ่งทางอดีตสสของพรรค เอ็น แอล ดี แล้วก็บางพรรคนะครับที่ถูกยึดอำนาจไป มีการไปจับกลุ่มรวมตัวกันอย่างน้อย สิบเจ็ด คน ตั้งขึ้นมาเป็นในลักษณะของรัฐบาลคู่ขนาน แล้วก็มีการตั้งคนนี้แหละครับ นายแพทย์สาสาให้เป็นผู้แทนพิเศษของเมียนมาประจำสหประชาชาติ กลายเป็นว่ามี สาม คนด้วยกันเนี่ยนะครับคือพอปัญหาเกิดขึ้นขนาดนี้ ทางโฆษกครับของเลขา ยู เอ็น ถึงกับยอมรับเลยนะฮะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นลักษณะที่ไม่ปกติแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นมานานแล้ว แล้วทางออกหลังจากนี้จะเป็นยังไง ทางโฆษกของเลขา ยู เอ็น บอกว่าก็ต้องไปดูครับว่ากระบวนการทางกฎหมายว่าอย่างไร กระบวนการทางการทูตว่าอย่างไร ซึ่งจริงๆถ้าลองไปย้อนดูครับ นี่ไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งแรกที่เกิดขึ้นกับ ยู เอ็น ก่อนหน้านี้เคยมีลักษณะแบบนี้เหมือนกันว่าตกลงใครเป็นผู้แทนของประเทศนี้กันแน่ โดยเฉพาะหลายประเทศครับที่เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครอง หรือว่าเกิดการยึดอำนาจโค่นล้มรัฐบาลขึ้น วิธีการแก้ไขปัญหาของ ยู เอ็น เป็นแบบนี้ครับ คือก่อนอื่นเลยครับ ก็จะต้องไปดูนะฮะคณะกรรมการตรวจสอบอักษรสารตราตั้งมี เก้า คนด้วยกันครับ ไปตรวจสอบเอกสารแต่งตั้งทูตว่าคนไหนกันแน่ที่ถูกต้องชอบธรรม ไปรวบรวมข้อเท็จจริง จากนั้นก็ส่งให้นี่ครับที่ประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติลงมติ ซึ่งมีสมาชิก หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศ ส่วนใหญ่โหวตให้กับคนไหน คนนั้นก็ได้เป็นทูตของเมียนมาตัวจริง นี่คือขั้นตอนทั้งหมดนะครับ แต่ว่าทางบางประเทศครับ อย่างมหาอำนาจอย่างสหรัฐเนี่ย ทางโฆษกของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐดูเหมือนว่าจะเลือกข้างตั้งแต่ต้นแล้วนะฮะ เลือกข้าง ชัดเจน
Return of the state power to the people
ด้วยการบอกเลยว่า ทางทูตนะฮะคนเดิมนี่แหละนะครับยังคงมีความ
through the elected government. The people of Myanmar are resolute
ชอบธรรมในการอยู่ต่อในตำแหน่งทุกประการ
for achieving their demands.
แต่ว่าล่าสุดเองครับ ก่อนที่วิกฤตจะบานปลายไปมากกว่านี้ ดูเหมือนว่าก็จะคลี่คลายลงไปได้เปราะหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่ตัวอัครราชทูต ซึ่งทางรัฐบาลทหารเมียนมานั้นตั้งให้เป็นรักษาการทูตแทน ได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยครับ โดยโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวนะครับ บอกว่าตัวเองเนี่ยยังอยากจะเป็นทูตต่อไปนะฮะ อยู่ในวงการมานานกว่า สามสิบ ปี แต่จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ที่จะต้องลาออกจากตำแหน่งนะครับ ขณะเดียวกันทางสำนักงานคณะผู้แทนถาวรของเมียนมาประจำ ยู เอ็น ก็ออกเป็นเอกสารฉบับล่าสุดยืนยันเพื่อให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าท่านทูตจอโมตุนยังคงเป็นทูตเมียนมาประจำ ยู เอ็น ที่ชอบธรรมต่อไป วิกฤตนี้ดูจะคลี่คลายลงไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็มีอีกปัญหาหนึ่งเกิดขึ้นอยู่ที่สหรัฐเหมือนกันครับ แต่คราวนี้ไปเกิดขึ้นที่สถานเอกอัครราชทูตเมียนมาประจำกรุงวอชิงตันดีซีครับ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี่ครับ ทางสถานทูตเมียนมาในสหรัฐได้ออกเป็นเอกสาร เนื้อหาเหมือนกันครับ แต่ว่ามีสองภาษาคือภาษาเมียนมาแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ ใจความสำคัญเนี่ยดูเหมือนว่าจะขัดแย้งกับทางกองทัพนะครับ เพราะบอกเลยว่าไม่ยอมรับการใช้ความรุนแรงของเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจในการใช้อาวุธในการสลายการชุมนุม จนกระทั่งมีผู้เสียชีวิต แต่ในขณะเดียวกัน เนื้อหาเนี่ยข้อสุดท้ายข้อที่สี่เนี่ยนะครับ อันนี้น่าสนใจ บอกว่าทางสถานทูตเมียนมาที่กรุงวอชิงตันดีซีจะยังคงเป็นผู้แทนอันชอบธรรมของประเทศเมียนมาต่อไปโดยยึดผลประโยชน์ของประเทศและประชาชนเป็นหลักแต่ก็ไม่ได้พูดชัดเจนนะว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้เนี่ยเท่ากับว่าสถานทูตปฏิเสธความชอบธรรมของการยึดอำนาจเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หรือไม่แต่ถ้าย้อนไปเมื่อเดือนที่แล้วครับมีรายงานข่าวออกมาเหมือนกันว่ามีนักการทูตที่สถานทูตที่นี่แหละครับถึงกับลาออกจากตำแหน่งแล้วก็มีอีกอย่างน้อยสามคนครับที่ถึงแม้จะไม่ได้ลาออกแต่ก็ใช้วิธีการอารยะขัดขืนไปร่วมกันกับผู้ชุมนุมเพราะฉะนั้นก็เลยไม่น่าแปลกใจนะครับว่าเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาก็เลยมีเป็นเอกสารลับครับรั่วไหลออกมาบอกว่าทางรัฐบาลทหารเนี่ยได้มีการเรียกตัวนักการทูตแล้วก็เจ้าหน้าที่ของสถานทูตต่างๆใน สิบเก้า ประเทศมากกว่า หนึ่งร้อย คนเดินทางกลับกรุงเนปิดอร์เป็นการด่วนที่สุดครับแล้วก็ตั้งให้อีกอย่างน้อย ห้าสิบ คนไปรับตำแหน่งแทนเพราะว่าถ้ากองทัพเมียนมาไม่สามารถควบคุมสถานทูตทั่วโลกได้แล้ววิกฤตการทูตที่เกิดขึ้นอาจจะลามไปอีกหลายประเทศไม่ได้จำกัดอยู่แค่ที่สหรัฐหรือองค์การสหประชาชาติเท่านั้นครับ การทูตที่เกิดขึ้นในเวที ยู เอ็น เกี่ยวกับเมียนมาแล้วหลายคนนึกเปรียบไปเหมือนกับสมัยอดีตตอนนู้นเลยที่
ครับ
ยู เอ็น เนี่ยเคยรับรองสาธารณรัฐจีนซึ่งปัจจุบันคือไต้หวันแต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นจีนแผ่นดินใหญ่คือมันเหมือนมันต่างกันยังไงครับกับกรณีเมียนมาครับ
อ๋อมันไม่เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ย มีรัฐบาลที่ครองอำนาจอยู่ในเมืองหลวงจะเห็นไหมครับว่าตอนอาเซียนเนี่ย
ครับ
อาเซียนมีประชุมเนี่ยมีตัวแทนมาเข้ามานะครับการยอมรับหรือไม่ยอมรับเนี่ยนะครับมันมีองค์การสหประชาชาติยอมรับแล้วก็มี ประเทศที่เป็นทวิภาคียังยอมรับอย่างกรณีของเวเนซุเอลานะครับก็มีห้าสิบกว่าประเทศที่ยอมรับ
ครับ
ครับ
อีกหลายๆประเทศก็ไม่ยอมรับอย่างประเทศซีเรียเนี่ยประเทศไทยก็ยอมรับรัฐบาลที่
ครับ
จัดตั้งขึ้นมาซึ่งเป็นฝ่ายค้านนะครับแต่รัฐบาลจริงก็ยังดำเนินอยู่
อืม
ครับ
ลิเบียก็มีสองรัฐบาลมีรัฐบาลที่
ครับ
ยู เอ็น ยอมรับกับรัฐบาลที่ทางต่างประเทศอย่างรัสเซียยอมรับก็มีการเจรจากันแต่ท้ายที่สุดแล้วนี่นะครับมันก็ต้องมาดูว่า
ครับ ครับ
องค์การสหประชาชาติเนี่ยมีการลงมติอย่างไรกันแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยประชาคมโลกเนี่ยจะต้องดูความถูกต้องด้วยอย่างกรณีทหารพม่าเนี่ยถ้ายังเข่นฆ่าประชาชนเนี่ยโอกาสที่จะมีการยอมรับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ ครับ
ประเด็นที่สำคัญที่สุดคืออาเซียนเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
อาจจะต้องถอยเหมือนกันนะครับฉะนั้นอย่าคิดว่าอาเซียนนี่นะครับไม่กล้าถึงแม้ว่าอาเซียนเนี่ยจะไม่มี
โอ้
มาตราใดที่ขับไล่
ครับ
นะครับกฎบัตรอาเซียนไม่มีแต่อาเซียนเนี่ยมีแรงกดดันนะครับที่จะให้พม่าเนี่ยพิจารณาตัวเองอย่างปี สองพันหก เนี่ยนะครับ
ครับ
พม่าเนี่ยเมียนมาตอนนั้นเรียกเมียนมาเนี่ยบอกว่าถอยไม่ยอมเป็นประธาน
อืม
อืม
ถอยไปเลยฮะเพราะว่าถูกแรงกดดันมาก
ครับ
ครับ
ผมพูดถึงวงการทูตนะ ผมเชื่อวงการนี้มันต้องมีลับลวงพรางอยู่แล้ว
อ๋อ
ครับ
สิ่งที่เราได้ข้อมูลลึกๆก็คือว่า อันนี้เป็นปากจากนักการทูตเองนะฮะ ไม่ขอเอ่ยชื่อก็แล้วกันเขาบอกว่าแท้จริงของการยึดอำนาจครั้งนี้
ครับ
มินอองไลน์ต้องการต่ออายุตัวเองอีก ห้า ปี ตอนนี้เป็นผบสูงสุดใช่ไหมครับต้องการต่ออีกแล้วมีการเจรจากับองซานแต่ไม่ได้คำตอบเพราะฉะนั้นก็เลยถือโอกาสยึดอำนาจซะเลย
ครับ อืม
ฮะก็แน่นอนเหตุผลส่วนตัวเนี่ยเหตุผลอันนึงก็คือว่าความทะเยอทะยานของมินอองไลน์
ครับ ครับ
ที่อยากจะเป็นพูดตรงๆเลยอยากจะเป็น
อ่า
ประธานาธิบดีเอง
โอ้
นะครับเพราะว่าอยากจะส่งทอดอำนาจตัวเองเพราะว่าเป็นนายทหารอยากต่อห้าปีแต่เขามีแผนมาแล้วแต่แผนบังเอิญไม่สำเร็จแผนที่จะเปลี่ยนผ่าน
ครับ อืม ครับ ครับ
จากผู้นำทหารมาเป็นผู้นำทางด้านการเมือง้
โอ
โดยผ่านพรรคพรรคของตัวเองแต่บังเอิญพรรคเนี่ยยู
ใช่ ครับ
เอส ดี พี เนี่ยไม่ชนะการเลือกตั้ง
ใช่ใช่
แล้วก็ผิดเพราะว่าคนเลือกเนี่ย
อืม
อืมอืม
พม่าเนี่ยลึกๆแล้วเกลียดชังทหารทัดมาดอมากเพราะว่าตลอด
โอ้ครับ
สี่สิบห้าสิบ ปีที่ผ่านมาพวกเขาถูกทรมานถูกรับเคราะห์มาเยอะ
เออ
โอ
ครับ
นี่แหละเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญ
้ ครับ
ครับแล้วในส่วนของประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐที่ตอนนี้โจไบเดนก็เป็นประธานาธิบดีแล้วเขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของประชาธิปไตยค่อนข้างมากด้วย
ครับ
ครับ
คุณกวีมองว่าทางสหรัฐเนี่ยจะมีมาตรการอะไรกดดันเมียนมาเพิ่มเติมไหมครับ
อ่ะแน่นอนตอนนี้น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่ามาตรการสหรัฐคราวนี้เนี่ยจะไม่ออกมาแบบโดดเดี่ยวจะมีการปรึกษากับประเทศในภูมิภาคอย่างยกตัวอย่างประเทศไทยกับอาเซียนเพราะถ้าออกมาและทำให้มาตรการของอาเซียนสิ่งที่อาเซียนทำเนี่ยไม่มีความหมายเนี่ยมันก็เท่ากับว่าทำให้อาเซียนเนี่ยไม่สามารถเข้าไปช่วยพม่าได้
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
อย่างยกตัวอย่างผมเนี่ยยังแปลกใจมากที่รัฐมนตรีต่างประเทศแอนโทนีบลิงเกนเนี่ย
ครับ
ครับ
ส่งสารมาให้รัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยด้วยว่าดอนเนี่ยนะครับบอกว่าขอบคุณมากที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้อินโดนีเซียพบกับเมียนมาแล้วก็ไทย
ครับ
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 ทำให้มีโอกาสที่ได้พบปะกันระหว่างยังไม่เป็นทางการระหว่างเมียนมาผู้นำทหารของเมียนมากับ
ครับ
ครับ
ของทางอาเซียนฉะนั้นบทบาทสหรัฐตอนนี้จะค่อยเสริมนะครับแต่แน่นอนมันก็จะมีข้อจำกัดเพราะว่าไบเดนก็ต้องการแสดงฝีมือว่าต้องการพูดตามที่เขาพูดว่าจะต้องการสนับสนุนประชาธิปไตยนะครับ
ใช่
ครับ
อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญแล้วก็เป็นทางสองแพร่งที่สหรัฐเนี่ยกำลังจะปวดหัว
อืม
ครับ
คือดูจากสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าฝั่งหนึ่งก็ใช้แรงกดดัน อีกฝั่งหนึ่งก็พยายามจะให้หาทางออกด้วยการเจรจา เหมือนกับว่าวิกฤตครั้งนี้มันเป็นเรื่องที่น่าจะระยะยาวกว่าที่คิดนะ
ครับ
อ๋อแน่นอนที่สุดนะครับผมคิดว่าต้องต้องใช้เวลานาน
ครับ
แล้วก็จะต้องความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายทั้งในระดับภูมิภาคและแรงกดดันจากต่างประเทศ
ครับ
และแรงกดดันจากต่างประเทศนี่ต้องขอบอกว่าต้องเป็นผู้ร้ายและ
อืม
แรงกดดันในภูมิภาคและในประเทศจะต้องเป็นพระเอก
อืม
คือมีบทผู้ร้ายกับพระเอกเนี่ย
อืม
ครับ
เอามาต่อรองกันถ้าคุณไม่ทำอย่างนี้นะ
ครับ
ฝรั่งเอาเนี่ยเมืองนอกเขาบุกคุณนะ แต่ประเทศไทยก็จะบอกนี่เห็นหรือเปล่า เราต้องเข้าไปช่วยคุณจะต้องไม่ใช้ความรุนแรงนะ เราจะต้อง
โอ้โฮ
อะไรอย่างนี้คือมีทั้งบทร้ายแล้วก็บทดีนะ
ครับ
ทั้งบู๊ทั้งบุ๋น
คะอันนี้ ใช่ทั้งบูทั้งบุญถูกแล้ว
อืม ครับ
เอ่ออันนี้เราก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเมียนมาเนี่ยทาง
ครับ
ครับ
อาเซียนรวมถึงประเทศมหาอำนาจต่างๆจะมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไงบ้างนะครับซึ่งเราก็ขอบคุณอาจารย์กวี
ครับ
นะครับที่มาร่วมแสดงความคิดเห็นแล้วก็ให้ข้อมูลเบื้องลึกของเราเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ครับ
เดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาดูเรื่องของแรงงานไทยในต่างประเทศบ้าง
ครับ
นะครับว่าในปีที่เกิดโควิดอย่างปีที่แล้วกับปีนี้
อืม ครับ
แรงงานไทยในต่างประเทศเขามีสภาพความเป็นอยู่ในต่างประเทศกันเป็นยังไงบ้างติดตามเรื่องนี้ในช่วงหน้าครับ
ครับ